เจริญธรรมค่ะ จากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะคะ ทำให้แม่ได้มี ข้อมูลว่าถ้าเรายังมีตัวตน เราก็จะเอาตัวตนในบทบาทอะ มา แก้ตัว เพราะว่าไม่ได้แก้ใจ เมื่อเรา ทำหน้าที่อะไรก็ตามนะ ไม่ว่าต่อการพัฒนาความฉลาดของจิต หรือดูแลก้อนกาย หรือการงานหรือเกี่ยวข้องกับ คนอื่นหรือสิ่งแวดล้อม เมื่อไหร่ที่เรา เจาะทะลุบ่อยๆเลยให้เห็นทุกข์ แต่ไม่เป็นทุกข์ ถ้าเรายังให้เหตุผลกับกระแสโลกเพื่อที่จะเอามาต้านกระแสธรรมอยู่เนี่ย แสดงว่าเรายังเอาประโยชน์ จากเหตุการณ์ยังไม่ได้ ก็อนุญาตไป เราจะเห็นว่า คำว่า เห็นแต่ไม่เป็นทุกข์อย่างไร ในแต่ละขณะที่เรา ทำหน้าที่อยู่ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรามุ่งเป้าตรง ดำรงคุณค่าของหลักฐานแห่งความเป็นจริงในเรื่องเห็นทุกข์ เห็นโทษเห็นภัยในบทบาทหน้าที่ เราก็จะไม่ อ้างเหตุผลอะไรเลยในโลกสมมุติ เวลามีอะไรเกิดขึ้นปั๊บเรายอมรับเลยว่านี่คือกระแสโลก กรณีที่เราไม่ได้มีเจ้านายไม่มีเพื่อนร่วมงานไม่มีลูกน้องไม่ได้ทำอะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยนะ เราก็จะยอมรับอย่างเดียวเลย ยอมรับเพื่อที่จะเป็นกระจก เห็นความเห็นผิดคิดผิดในจิตของเราเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ภายนอกนะคะ อันนั้นเป็นแค่ สื่อ กับเหตุการณ์จริงที่จะให้เราเห็นตัวเองเมื่อไหร่เรามีตัวตนอยู่เราก็จะอ้างเหตุผลนู่นนี่นั่นให้กับบุคคลที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้ว่าฉันทำไปเพราะเหตุผลที่ดีของฉันแบบนี้ ถ้าอยู่ทางโลกมันมีหลักฐานให้เห็นเลยนะ ว่าดีอ่ะ คนก็ยิ่งยกย่องอะค่ะ ถ้าไม่ดีคนตำหนิติเตียนก็เศร้าหมองอีก โลกธรรมแปดมันครอบงำจิตของเราในลักษณะนี้เพราะ เราไม่ได้ตัดกระแสโลก ถ้าเราตัดกระแสโลกมุ่งเป้ากระแสธรรมคือเห็นทุกข์ในทุกๆบทบทบาทของเราไม่ว่าขณะที่เรากำลังแบ่งปัน วิธีในการปฏิบัติ ของเรา ให้ฝึกสังเกตตัวนี้กันนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะ